สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการปักชำต้นไผ่กวนอิม ด้วยการแช่น้ำนะคะ อันดับแรกเราก็ทำการเลือกกิ่งที่เราจะนำมาปักชำนะคะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้ให้ทำการตัดตัดกิ่งนั้นได้เลยค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็นำต้นไผ่กวนอิมวางไว้ก่อนนะคะ จากนั้นให้นำแก้วแก้วน้ำใส่ใส่น้ำไว้นะคะ ทีนี้เราก็มาทำการดึงใบไผ่กวนอิมออกจากลำต้นนะคะ ดึงไปเรื่อยๆค่ะ ดึงให้หมด ดึงให้หมดนะคะ เหลือใบไว้สัก สักสองสามใบหรือใบสองใบก็ได้ค่ะ แต่ว่าดิฉันเป็นคนชอบแบบว่าสวยงามสวยงามหน่อยนะคะ ไม้ประดับไม้มงคล ไผ่กวนอิม แล้วก็จะไว้สักหกใบอะค่ะ พอความสวยงามนะคะ จากนั้นเราก็นำนำน้องแช่ไว้ แต่อย่าลืมนะคะ เวลากิ่งที่เราจะเอามาเอามาปักชำเนี่ย เราจะเอาสักคืบครึ่งนะคะ ไม่เอาแบบว่ายาวเกินไป อันนี้ประมาณคืบครึ่งค่ะ จากนั้นคอยติดตาม ติดตาม อันนี้แช่แล้วสักสองอาทิตย์นะคะ รากงอก รากงอกแล้วเราก็เตรียม เตรียมนำไปปลูกลงกระถางได้เลยค่ะ อันนี้คือกระถางคือกระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการขุดหลุมค่ะ ขุดหลุม ให้ให้ให้ต้นน้องเขาปักลงไปได้อะค่ะ ทีนี้เราก็กดลงไปนิดนึง จากนั้นก็ทำการกลบ บริเวณรอบๆลำต้น จากนั้นใช้ดินที่ใช้ดินที่มีอะค่ะ กดๆแน่นๆหน่อยนะคะ น้องเขาจะได้แบบไม่เอ็นซ้ายเอ็นขวาให้มันตรงๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของการปักชำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมรดน้ำต้นไม้ทุกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ